เมื่อเอ่ยถึงพระเครื่องหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนักสะสม จะคิดถึงเหรียญหล่อเจ้าสัวเป็นลำดับแรก และคิดถึงพระผงยาจินดามณีเป็นลำดับถัดมาเหรียญหล่อเจ้าสัวนั้นมีราคาเช่าในสภาพสวยๆแพงถึงหลักล้านต้นทีเดียว เพราะแค่ชื่อของเหรียญก็เป็นที่หมายปองของนักสะสมแล้ว แถมด้วยประสบการณ์จากการบูชาที่มีการกล่าวขวัญถึงว่าผู้ใดได้บูชาเหรียญเจ้าสัวเงินทองจะเข้ามา ไม่ขาดมือยิ่งเป็นที่ต้องการของตลาดและนักสะสมทีเดียว สมัยที่สร้างนั้นมีชื่อเรียกเหรียญนี้ว่าเหรียญหล่อซุ้มกระจังหรือเหรียญหล่อบูคว่ำบูหงายเหตุที่เป็นชื่อเหรียญเจ้าสัวนั้น เพราะตอนที่สร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลวงปู่บุญได้แจกให้กับเจ้าสัวที่เป็นผู้อุปการะวัดกลางบางแก้วในสมัยนั้น และเจ้าสัวที่ได้รับแจกไปล้วนแต่เป็นมหาเศรษฐีในยุคนั้น และต่างก็หวงแหนในเหรียญหล่อชุดนี้อันเป็นที่มาของคำว่าเหรียญเจ้าสัวนั่นเอง ในการพิจารณาเหรียญหล่อโบราณนอกจากพิจารณาพิมพ์แล้วเนื้อหาต้องมีความเก่า ตามอายุและเป็นธรรมชาติ อยากให้ขยายดูเนื้อหามวลสารของเหรียญจะเห็นร่องรอยที่เหลืออยู่ของการหล่อโบราณเช่นคราบขี้เบ้าโลหะในพิมพ์การผสมผสานเนื้อโลหะที่ไม่หลอมเป็นเนื้อเดียวกัน และแน่นอนเหรียญหล่อโบราณทุกเหรียญจะต้องไม่เหมือนกันเพราะน้ำทองที่ไหลเข้าไปหล่อย่อมไม่ติดเต็มแม่พิมพ์เหมือนเหรียญปั๊มเนื้อโลหะที่ไม่หลอมเป็นเนื้อเดียวกันทั้งองค์พระอาจจะเป็นเพราะจุดหลอมเหลวของเนื้อโลหะที่ไม่เสมอกันในแต่ละคราวก็จะทิ้งร่องรอยให้ศึกษาความเก่าและความเป็นธรรมชาติแต่แม่พิมพ์หลักย่อมเหมือนกันครับ